สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ นายณภัทรเฉลย ไปเที่ยว Roadtrip ใครถ่ายรูปให้ เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับทริปเที่ยวแคมปิ้งของพระเอกหนุ่มนายณภัทร โดยเจ้าตัวได้ออกไป Roadtrip ที่สระบุรี และได้ถ่ายภาพหล่อๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกัน ทำหลายคนแห่สงสัยว่าหนุ่มนายไปเที่ยวกับใคร และใครคือคนถ่ายภาพให้ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะออกมาเฉลยแล้วว่าใครถ่ายให้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแน่นอน เพราะหนุ่มนายใช้ขาตั้งกล้องถ่ายเองทั้งหมดนั่นเองจ้า เอาเป็นว่าเคลียร์แล้วนะ